เดี๋ยวเสียกว่า มื้อนี้ยายนวยก็มาสานกระด้งใส่ข้าวเนาะ เฮ็ดแบบนี้ ค่อยสานไป สานไป แล้วก็เฮ็ดไปจั่งซี้ ค่อยเฮ็ดของลาวไป อันนี้ลาวก็เฮ็ดแล้วแล้ว นี่มันสิเป็นจั่งซี้ ผู้ใดต้องการก็ถามลาว นี่ได้ เป็น 150 จ้ะ นี่เรียบร้อย พร้อมใช้งาน เอาไปใส่ข้าวก็ดีดี นั่นน่ะ ดีคักดีแน่ ผู้ใดมาซื้อเอาอยู่บ้านก็สิได้ถืกแน่ ยายนวยลาวก็เฮ็ดไป ลาวหดสวนเฮ็ดแนวกินแล้ว ลาวก็มานั่งเฮ็ดของลาวไป